นิ้ง กุลสตรีถ่ายเป็นเลือดอีกแล้ว รอฟังผลตรวจชิ้นเนื้อลำไส้ใหญ่ ยังคงต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่องสำหรับอดีตนางเอกสาว นิ้ง กุลสตรี หลังป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง รวมทั้งมีอาการแทรกซ้อนต่างๆ โดยรักษาตัวมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 62 และต้องแอดมิดโรงพยาบาลอยู่หลายครั้งล่าสุดสาวนิ้งได้โพสต์ภาพตัวเองพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมทั้งเขียนข้อความไว้ว่า ถ่ายเป็นเลือดอีกแล้ว โชคดีนัดทำบอลลูนทางเดินอาหารพอดี ครั้งนี้วัดค่าเลือดได้ 20 จากคนปกติ 30-35 ให้เลือดเมื่อคืนนี้ 2 ถุง วันนี้หลังจากเสร็จจากการทำบอลลูนทางเดินอาหาร และส่องกล้องลำไส้ใหญ่ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ ครั้งนี้ผลทำบอลลูนทางเดินอาหารเป็นที่น่าพอใจแต่ก็ยังต้องนัดทำบอลลูนครั้งต่อไป กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอจิรวัฒน์และอาจารย์หมอนนทลีเป็นอย่างสูง นอนโรงพยาบาลรอฟังผลตรวจชิ้นเนื้อ ไม่อยากฉลองครบรอบแต่งงานกับปีใหม่ที่โรงพยาบาล นอนห้องเดิมบรรยากาศเดิม คิดถึงทุกคนนะคะ รักๆกอดกอด แสดงว่าคุณอ่านหนังสือเกิน 7 บรรทัด โดยมีแฟนๆคอมเมนต์ให้กำลังใจและอวยพร ขอให้หายป่วยไวๆ สุขภาพแข็งแรง ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ